ฟังเสียงนะครับ ตัวนี้เคาะก่อน นี่ เคาะเบาๆ นะครับ ฟังก่อนนะครับ นี่เคาะอ่อนนะ เบาๆ นะครับ นี่คือเคาะนะ สวัสดีพี่น้อง FC แฟนเพจเด็กบ้านนอกทุกผู้ทุกคนนะครับ อยู่กับผมตะกี้เด็กบ้านนอกนะครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็จะพาพี่น้องมาเบิ่งตอกนะครับ ตอกของค่ายนะครับ รุ่นแรกนะครับ ตอกของค่ายนะครับ หรือว่าตอกของผมนะครับ ของทางตะกี้นะครับ หรือว่าพรานตะกี้นะครับ พี่น้องนะครับ ก็เรียกร้องเข้ามาหลายนะครับ อยากได้ตอกนะครับ อยากได้ตอกไปสั่นนะครับ อยากได้ตอกของผมไปสั่นนะครับ แต่ปีนี้นะครับ ก็ได้มีโอกาสนะครับ ตั้งแต่ต้นฤดูกาลของการล่าหนูนะครับ เดี๋ยวว่าอีกบ่น่าจะบ่ถึงเดือนนะครับ น่าจะบ่ถึงเดือนก็จะเข้าฤดูกาลหาอยู่หากินการล่าหนูเต็มรูปแบบนะครับ ก็ได้มาสร้างสรรค์นะครับ ได้มามิกตอกนะครับ ได้มาเฮ็ดตอกให้พี่น้องได้ไปใส่ ได้ไปลองใส่เบิ่งนะครับ นี่คือตอกนะครับ ตอกรุ่นแรกนะครับพี่น้อง ตอกรุ่นแรกนะครับ รุ่นแรก แล้วก็นี่ตัวนี้เป็นคู่แรกนะครับ คู่แรกที่เฮ็ดออกไปสู่มือพี่น้องนะครับ อยากให้พี่น้องไปหมานนะครับ อยากให้พี่น้องไปหมานนะครับ แต่ตอนนี้ก็ยังบ่ได้เปิด ก็เปิดจองนะครับ แต่ว่าตอนนี้ยังบ่ได้รับคิวจองนะครับ ก็เริ่มเปิดจองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวสิมื้ออื่น มื้ออื่น มื้อฮือนะครับ สิเริ่มรับคิวจองนะครับ เอาทยอยส่งให้พี่น้องนะครับ กะตอกนะครับ ตอกนะครับ นี่มึงรายละเอียดตอกกันนะครับ เดี๋ยวว่าผมจะมึงรายละเอียดของตอกกันนะครับ จะประมาณนี้นะครับ อ่ะ มึงด้ามจับนะครับ มึงด้ามจับนะครับ นี่ด้ามจับนี่นะครับ ด้ามจับนะครับ แล้วก็เนื้อตอกนะครับ เนื้อตอกนะครับ เนื้อตอกนะครับ เดี๋ยวให้ไปฟังเสียงนะครับ มึงเนื้อตอก มึงรูปลักษณ์ของตอกกันนะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ตอกข้างหนึ่งนะครับ จะใส่อยู่ประมาณข้างละ 20 เซนนะครับ 20 เซนนะครับ อ่ะ แล้วก็เนื้อไม้นะครับ เนื้อไม้ เนื้อไม้นะครับ เนื้อไม้ เนื้อตอกนะครับ ผมจะบ่ให้ตอกจูนะครับ ผมจะบ่ให้ตอกจูนะครับ ผมจะเฮ็ดแต่ตอกเนื้อนะครับ ผมจะเฮ็ดแต่ตอกเนื้อนะครับ แล้วก็ตอกนะครับ ทั้งหมดนะครับ ผมจะใส่สามไม้นะครับ สิมีไม้ไผ่ใหญ่ ไม้ไผ่ใหญ่สองประเภทนะครับ ไม้ไผ่ใหญ่สองประเภท แล้วก็ไม้ไผ่หวานแก่จัดนะครับ ไม้ไผ่ใหญ่สองประเภทนี่คือหยังนะครับ มีไม้ไผ่ใหญ่อ่อน ไม้ไผ่ใหญ่แก่นะครับ จะมีอยู่สองประเภทนะครับ ผมจะใส่อยู่สามประเภทนะครับ ไม้นะครับ ใส่ไม้ไผ่หวาน ไม้ไผ่ใหญ่แก่กับไม้ไผ่ใหญ่อ่อนนะครับ เป็นหยังคือใส่ไม้ไผ่ใหญ่แก่กับไม้ไผ่อ่อนนะครับ เพราะว่ามันจะมีความใสและความนิ่มนะครับ จากประสบการณ์ที่ผมหาหนู ล่าหนูมานะครับ หนูอ่ะ ตัวนี้ตามประสบการณ์นะครับ เพราะว่าหนูอ่ะมันบ่มักเสียงแฮง แฮงก็บ่มักนะครับ นิ่มหลายก็บ่มักนะครับ มันจะมักออกไปหานิ่มนะครับ เสียงนิ่มๆนะครับ เสียงนิ่มๆ แต่ก็ติดใสนิดๆนะครับ บ่ถือว่าใส บ่ต้องมาแฮงดังแฮงนะครับ ของตอกนะครับ ก็ผมมีตอกคู่หลายๆคู่ที่ว่าใส่นะครับ ใส่แล้วเข้าดีนี่ ซุมตอกที่ใช้งานนะครับ ผมก็เอาเสียงพวกนี้ นี่ ไอ้มันดังคล้ายๆกันนะครับ เสียงที่ว่ามันเข้าแท้นะครับ เข้าแท้ 100% นะครับ ส่วนซุมตอกซุมนี้นะครับ เดี๋ยวผมใช้งานเองนะครับ อาจจะบ่งามนะครับ อาจจะบ่งามนะครับ แต่ว่าซุมนี้นะครับ ได้หนูมาบ่ต่ำกว่า 400-500 โตนะครับ บ่ต่ำกว่านะครับ นี่ตอกอยู่นี่นะครับ นี่คือตอกหมานนะครับ ขายบ่ได้นะครับ บ่ขายนะครับ เอาไว้ใช้งานนะครับ อ่ะ แต่ว่าก็ได้มาเฮ็ดตอกให้พี่น้องนะครับ นี่ เดี๋ยวฟังเสียงมึงนะครับ ไม้สามชนิดนี้นะครับ ผมก็จะรวมมาใส่ในตอกเดียวกันนะครับ ที่บ่ใส่ไม้กอเดียวกัน ลำเดียวกัน ในตอกเดียวกันนะครับ ไม้สามกอนะครับ ไม้สามกอ ไม้สามลำนะครับ ไม้สามประเภทนะครับ ผมมิกมาใส่อยู่ในตอกอันเดียวกันนะครับ เพื่อให้ได้เสียงที่ผมมักนะครับ แล้วก็โทนเสียงที่ผมว่าหนูมักนะครับ นี่นะครับ นี่คือตอกนะครับ ตอกของค่ายเด็กบ้านนอกนะครับ หรือว่าของพรานทักกี้นะครับ นี่นะครับ ตอกคู่นี้คู่แรกนะครับ ก็จะเริ่มต่อไปนี่ก็จะเริ่มรังสรรค์ออกมาให้พี่น้องมึง ให้พี่น้องเอาไปใส่ เอาพี่น้องไปหมานนำกันนะครับ ในฤดูกาลปีนี้นะครับเนาะ มาฟังเสียงนะครับ ผมเน้นนะครับ เสียง ฟังเสียงก่อนนะครับ เสียงเคาะให้คอยก่อนนะครับ บ่ได้เคาะนะครับ นี่เด้งดีนะครับ ตอกนะครับ ฟังเสียงนะครับ ตัวนี้เคาะก่อน นี่ เคาะเบาๆนะครับ ฟังก่อนนะครับ นี่เคาะอ่อนนะ เบาๆนะครับ นี่คือเคาะ นี่อ่อนก่อนนะครับ อ่อน แต่ว่าเคาะนะครับ เสียงเส้นตอกนะครับ เด้งดีนะครับ บ่ได้เฮ็ดหยังนะครับ เด้ง เสียงตอกนี่ น่าจะพัดลมนู่นนะครับ แต่ว่าก็น่าแค่ถืกลมนิดนึงก็เด้งนะครับ ว่าตอกนี่ค่อนข้าง ผมจะเอาแข็งนะครับ ความแข็งไว้นอก ความอ่อนไว้ในนะครับ เสียงกระทบกันทั้งแข็งทั้งอ่อนนะครับ มันจะมีความนุ่ม ความเสียงนุ่ม สิบ่ใส ผมบอกนะครับ ผมบ่เฮ็ดตอกให้มันใส ดังใสแฮงนะครับ ใสแฮง ผมเคยเฮ็ดใสๆนะครับ ใสกิ๊กเลยนะครับ หนูก็บ่เข้า เข้าอยู่ครับ แต่เข้าบ่ดีนะครับ สู้แบบนิ่มๆอ่อนๆ อ่อน อ่อนเอานี่เข้าเร็วกว่านะครับ บ่ต้องสั่นแฮงนะครับ ฟังเสียงนะครับ อ่ะ ที่นี่รัวนะครับ อยากได้แฮงก็แฮงได้นะครับ อยากได้แฮงก็แฮงได้นะครับ สั่นง่ายนะครับ นี่ ดิกนิ้วนิดเดียวนะครับ นี่ นะครับ นี่ก็ นะครับ นี่นะครับ สั่นง่ายนะครับ ตอกคู่นี้นะครับ ผมเฮ็ดไว้สำหรับพี่น้องที่ข้อมือบ่ค่อยแข็งนะครับ ข้อมือดีก็สั่น แฮงสั่นดีนะครับ ข้อมือดีก็สั่นดี ข้อมือบ่ดีก็สั่นได้นะครับ เฮ็ดสั่นง่ายนะครับ ฟังเสียงนะครับ แจ๊บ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 นะครับ ฟังเสียงนะครับ จับจั่งซี้ก็สั่นได้นะครับ นี่ นี่ จับจั่งซี้ก็สั่นได้นะครับ จับจั่งซี้ก็สั่นได้นะครับ จับไขว้ก็ได้นะครับ จับรวมกันก็สั่นได้นะครับ ตอกคู่นี้นะครับ ได้หมดนะครับ แต่ว่าเสียงจะแตกต่างกันออกไปนะครับ การจับการไขว้นะครับ ไขว้ก็อีกเสียงหนึ่ง สลับก็อีกเสียงหนึ่ง บานก็อีกเสียงหนึ่งนะครับ แล้วแต่คนจับ จับสูงก็อีกเสียงหนึ่งนะครับ จับสูงก็อีกเสียงหนึ่ง จับต่ำก็อีกเสียงหนึ่งนะครับ แล้วแต่คนถนัดนะครับ แต่ว่าเน้นว่าได้โทนเสียงที่ผมมักนะครับ ก็มีออกมาแล้วนะครับ คือเสียงนี้นะครับ ที่อยากได้เลยนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไม้ไผ่อ่อนแต่แก่นะครับ ไม้ไผ่ใหญ่อ่อนนี่ แต่ว่าแก่ แต่ว่าแห้ง บ่ว่าแก่นะครับ อ่อนก็จริงนะครับ แต่ว่าจะเป็นอ่อนที่แห้ง แห้งสนิทนะครับ แล้วก็เหนียวนะครับ อ่อนแห้งเหนียวนะครับ แต่อีกอย่างหนึ่งเราก็ตัวแก่นะครับ ก็แก่จัด แห้งเหนียวนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วผมอยากได้ความนิ่มนะครับ ผมก็เลยใส่ไม้ไผ่ตัวนี้ ไม้ไผ่อ่อนนะครับ ไม้ไผ่อ่อน ไม้ไผ่อ่อนแต่แข็งเหนียวนะครับ แข็งเหนียวนะครับ ตากแดดตากหยังให้ได้อายุนะครับ เป็นเหนียวนะครับ ไม้ไผ่อ่อนนะครับ คืออยากได้ไม้ไผ่อ่อนนะครับ ผมอยากได้ความนิ่มนะครับ ผมบ่อยากได้ใสแฮงนะครับ นี่นะครับ นี่คือตอกนะครับ ตอกรุ่นแรกนะครับ ตอกรุ่นแรก สวยงามนะครับ ก็ได้มักนะครับพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆเรียบๆนะครับ ก็พี่น้องมักก็ค่อยๆทักเข้ามาในเพจนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจก็ค่อยทักเข้ามาในเพจ ทักเข้ามาถามในเพจในรายละเอียดนะครับ เดี๋ยวผมบอกรายละเอียดในท้ายคลิปนี้นะครับ รายละเอียดนะครับ การจัดส่งนะครับ ตอกคู่หนึ่งนะครับ ผมขายอยู่ 400 บาทนะครับ 400 บาทนะครับ แล้วก็ค่าส่งนะครับ ค่าส่ง 70 บาทนะครับ รวมก็จะเป็น 470 นะครับ พี่น้องคิดว่าถือว่าแพงก็ ถ้าพอใจเอาจั่งเอาเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมบ่ได้เฮ็ดหลายนะครับ ผมจะเฮ็ดให้เฉพาะลูกเพจหรือว่า FC พี่ๆน้าๆที่อยากได้อีหลีนะครับ เอาไปใส่นะครับ เพราะผมก็บ่ได้อยากเฮ็ดขายโดยตรงนะครับ ก็อยากเฮ็ด ปีนี้เห็นพี่น้องเรียกร้องเข้ามาหลายนะครับ ก็มีแต่ FC มีแต่พี่น้องที่รู้จักสนิทนะครับ พี่น้องกันนะครับ ก็เลยอยากเฮ็ดให้พี่น้องเอาไปใส่เอาไปขายนะครับ คือตอกพวกนี้มีแต่จ้างเขาเฮ็ดนะครับ จ้างเขาเหลานะครับ แล้วก็ไปนั่น ไปดีลกับช่าง ไปดีลกับอันนั้น น้าๆครับ น้าๆเพิ่นนะครับ ให้เฮ็ดได้ตามที่เจ้าของมักนะครับ เห็นได้บ่งามก็คือคัดถิ่มอย่างเดียวนะครับ ก็คัดเอาแต่งามๆนะครับ จ้างเอาหมดเป็นหมื่นนะครับ บ่แม่นหมดน้อยๆนะครับ บ่ได้เหลาเองนะครับ มีแต่ต้นทุนนะครับ อิหยังอุปกรณ์ก็ซื้อ อาจจะได้กำไรนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ค่าเมื่อยค่าหยังเจ้าของนะครับ เอาตรงๆนะครับ แต่ว่าก็อยากเฮ็ดให้พี่น้องเอาไปใส่ ไปลองใส่เบิ่งนะครับ เพราะว่าพี่น้องน้าๆเห็นตอกที่ผมสั่นก็ว่ามันเข้าดี ก็เลยอยากได้นะครับ อยากได้กันก็เลยเฮ็ด ปีนี้ก็เลยเฮ็ดให้พี่น้องนะครับ แต่ส่วนมากส่วนตัวผมนะครับ ผมแอ่วเป็นหลักนะครับ แต่ก่อนผมยังไม่แอ่วนะครับ ผมก็เป็น สายสั่นตอกมาก่อนนะครับ การแอ่วผมก็เอาตอกไปนำนะพี่น้อง บ่แม่นว่าบางเทื่อแอ่วบ่เข้าก็ใส่ตอกนะครับ นะ พี่น้อง รายละเอียดนะครับ คู่ละ 400 นะครับ ค่าส่ง 70 บาทนะครับ จะได้หยังแหน่นะครับ สิบ่แม่นได้แค่ตอกนะครับ ผมจะใส่ปลอกนะครับ วันนี้เอาปลอกอันนั้น ปลอกท่อนะครับ ท่อ PVC นะครับ ใส่หัวปิดหัวท้ายไปให้อย่างดีนะครับ อย่างดีนะครับ แล้วก็พันแรปไปให้อย่างดีนะครับ แล้วก็ปลอกที่ใส่นะครับ เฮาเก็บไว้ แล้วก็เอาไปเอาไว้นะครับ เก็บไว้ แล้วก็ใช้งานได้นะครับ ใช้งานได้ เดี๋ยวพี่น้องท่านใดสนใจก็ค่อยๆ ทักเพจเข้ามานะครับ ทักเพจเข้ามาพี่น้อง นะครับ ฟังเสียง สั่นง่ายนะครับ เอ๊ะ นะครับ สั่นค่อยๆ อ่อนก็ได้นะ อ่อนก็ได้นะ เสียงก็จะประมาณนี้พี่น้อง นะ พี่น้องมักก็ค่อยๆ ทักถามเข้ามานะครับ เอาแค่คนจองคนโอนนะครับ บ่เกี่ยวปลายทางนะครับ เน้นนะครับ ผมบ่รับปลายทางนะครับ สะดวกค่อยทักมานะครับ สนใจค่อยทักมานะครับ อ่ะ พี่น้องฝากไว้นะครับ ตอกค่ายของผมนะครับ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเทสไปหมานนำกันนะครับ ปีนี้ พี่น้องที่ติดตามเพจ ติดตามคลิป กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ ก็ขอบคุณหลายๆ นะครับ ปีนี้พบพ้อกันนะครับ เดี๋ยวตัดคลิปงามๆ ให้พี่น้องมึงนะครับ ปีนี้พี่น้องไปเน้นตอกก่อนนะ งามๆ ครับ ตอกนะครับ ตอกงามๆ นะครับ ไปพี่น้อง มันๆ กันนะครับ ปีนี้ สวัสดีครับ